สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับผมในช่องเก๋งมือสอง by บอยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ เป็นสาขา2นะครับผม อยู่ซอยเสรีไทย 95 นะครับผม วันนี้นะผมจะพามาดูรถคันนี้เลยเป็นตัว Nissan Almera นะครับผม รุ่น 1.5 ขออภัยเป็นรุ่น 1.2e นะครับเป็นรุ่น Sportech นะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะมีชุดแต่งทรงสปอร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่ๆคนไหนนะครับตามหารถนะครับผมอีโคคาร์ไว้ใช้งานในเมืองคล่องตัวแล้วก็ ภายในห้องโดยสารนะครับกว้างขวางแบบนี้นะครับผม ลองดูเป็น Nissan Almera คันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ มีชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมภายในตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับผม มาเริ่มที่ตัวโคมไฟหน้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับผม พร้อมไฟเลี้ยวในโคม คันนี้ก็จะเป็นโคมเดิมนะครับผมจากโรงงานเลยนะครับผม ในส่วนของกระจังหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัดด้วยรมดำแบบนี้นะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์นิสสันนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของไฟหน้านะครับ ฝั่งขวากันบ้างนะครับผม โคมเดิมนะครับผมสวยใสโรงงานแบบนี้เลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับผม ในส่วนของล้อบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ผมจะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ขนาด 15 รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผมปี 19 ปีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรถปี 19 แล้วก็ไมล์นะครับ บอกได้เลยว่าวิ่งน้อยมากๆเลย วิ่งได้ 70,000 โลเท่านั้น ผมลืมแจ้งราคาไปสำหรับคันนี้นะครับ ราคา 359,000 บาทนะครับผม นะราคาก็สวยๆนะครับผม มาดูในส่วนของไฟเลี้ยวกันต่อนะครับผม ไฟเลี้ยวก็จะติดมาจาก ตัวกระจกนะครับผม กระจกนะครับผมด้านข้างก็สามารถพับไฟฟ้าได้นะครับ มือจับก็จะเป็นงานโครเมียมนะครับผม ในส่วนของกระจกนะครับผม กระจกเดิมแท้โรงงานทั้ง 4 บานนะครับผมรวมทั้งกระจกหน้าด้วยนะครับ มาดูในส่วนของผิวพรรณต่างๆนะครับ ของตัวรถด้านข้างนะครับผม ผิวพรรณยังสวยใสแบบนี้เลยนะครับผม ล้อต่างๆนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะครับผมทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะครับผม นี่นะครับผม มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ 3 จุดด้วยกัน ไฟเบรกนะครับผมไฟเดิมโรงงานนะครับผม โลโก้สัญลักษณ์ต่างๆนะครับผม ฝั่งซ้าย Almera ตรงกลางนิสสันฝั่งขวา Sportech นะครับผมโลโก้ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม มีสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกนะครับผม กระจกด้านหลังนะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างขวากันบ้างนะครับผม ผิวพรรณต่างๆนะครับผมยังใสๆแบบนี้นะครับผม ผิวพรรณเดิมโรงงานคันนี้ไม่มีการโดนทำสีนะครับผม ผิวพรรณโรงงานนะครับผมสีเดิมโรงงานเลยนะครับผม ส่วนล้อต่างๆนะครับผมเป็นล้อเดิมโรงงานทั้งสี่ล้อเลยนะครับผม มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ สำหรับภายในนะครับผมจะออกเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับผม กระจกก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมด4บานเลยออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม เบาะก็เป็นเบาะแบบปรับแบบ manual นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสีดำแล้วก็จะมีลวดลายกราฟิก นะครับผมตรงพนักพิงแล้วก็ตรงที่นั่งตรงนี้นะครับผมให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ มีเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม ทางฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าด้วยนะครับผมเป็นเบาะแบบเดียวกันเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับผม มาตรวัดต่างๆนะครับดูทรงสปอร์ตแบบนี้เลย วิทยุ FM AM CD ได้นะครับผม แอร์แบบ manual นะครับผม เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับผม ภายในคอนโซลหน้านะครับผม สีดำสวยๆแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ก็ กระจกนะครับผมพับไฟฟ้าได้นะครับผม มาดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับผม น็อตของตัวประตูนะครับยังเป็นน็อตเดิมนะครับโรงงานนะครับผม ไม่มีการโดนขันโดนแกะโดนเกานะครับผม ในส่วนของตะเข็บกันบ้างนะครับผมตะเข็บต่างๆนะครับผมน็อตเดิมยังอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม น็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆนะครับยังอยู่ สวยงามแบบนี้นะครับผมไม่มีการโดนพ่นสีทับไปแต่อย่างใดนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ในรถ section เดียวกันนะครับ segment เดียวกันผมบอกได้เลยว่า Nissan Almera คันนี้นะครับห้องโดยสารนี่ กว้างขวางเอามากๆเลยนะครับผม เบาะโดยสารต่างๆนั่งสบายนะครับผมเป็นเบาะ สีดำนะครับผมแล้วก็มีลวดลายกราฟิกเหมือนเบาะตอนหน้าเลยนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถพับลงมาได้มีที่วางแก้วนะครับผม2ใบนะครับผม ด้านหน้ามีที่วางแก้วให้2ใบเช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของตะเข็บต่างๆนะครับผมลวดลายต่างๆนะครับผมยังอยู่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับเจ้าของเดิมนะครับผมก็ จะมี ติดนะครับผมกันรอยตรงนี้มาด้วยนะครับผม ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม มาดูกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องนะครับ ภายในบอกได้เลยว่าสะอาดสะอ้านนะครับผม มีการทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ภายในนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันต่างๆนะครับแห้งๆนะครับ ผมสวยๆแบบนี้นะครับผม สำหรับเครื่องยนต์คันนี้ก็จะเป็นรุ่น 1.2 นะครับ เป็นเบนซิน 1.2 นะครับ ประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับผม เบ้าโช้คต่างๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบสวยๆแบบนี้นะครับผม ในส่วนของน็อตฝากระโปรงก็ยังอยู่สวยงามแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์มอกต่างๆนะครับ ยังอยู่สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการโดนพ่นสีไปนะครับผม เบ้าโช้คต่างๆนะครับ ตรงนี้ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับเนี่ยครับเม็ดอาร์คยังอยู่สวยๆแบบนี้นะครับผม น็อตฝากระโปรงนะครับ ผมยังไม่เคยโดนขันโดนแกะโดนเกานะครับผม ในส่วนของคานด้านหน้านะครับ ผมรถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับผม คานด้านหน้ายังตรงๆสวยๆแบบนี้นะครับผม นะ ภายใน ห้องเครื่องถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Nissan Almera รุ่น 1.2E Sportech คันนี้นะครับผมราคา 359,000 บาทนะครับผม เราบอกได้เลยไมล์คันนี้วิ่งไปน้อยมากๆเลย 70,000 โลเท่านั้นนะครับผม ใครนะครับกำลังตามหานะครับรถ Eco Car ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผม สามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ใต้คลิปนะครับผม ที่นี่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ของเราก็มีบริการนะครับผม จัดไฟแนนซ์นะครับผมให้ทั่วประเทศเลยนะครับผม ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับผม ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับต่อเดือนนะครับผม ถ้ายังไงผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ฝากพี่ๆนะครับผมที่ชมคลิปด้วยช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปนะครับผม ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ